ถ้าพูดถึงบ้านสักหลังที่อยากเป็นเจ้าของ แอดมินบอกเลยค่ะ ว่าหลังนี้เป็นหลังที่ควรอยู่ในตัวเลือกของทุกคนค่ะ วันนี้นะคะแอดมินพาทุกคนมาเปิดบ้านที่พนาสนบางโจพิกัดถลางกันค่ะ บ้านสวยๆหลังนี้นะคะ จะเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพามาชมบ้านสวยๆหลังนี้กันค่ะกับบ้านพนาสนบางโจพิกัดถลางค่ะบ้านหลังนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบหก ตารางวาประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำและห้องครัวสวยๆแบบนี้ค่ะเดี๋ยวยันนี้นะคะแอดมินพามาชมบ้านสวยๆหลังนี้เลยมาดูกันที่โซนครัวก่อนดีกว่าค่ะห้องครัวเนี่ยสวยงามนะคะมาพร้อมเคาน์เตอร์กว้างๆอย่างนี้เลยค่ะจะบอกว่าเคาน์เตอร์นะคะสามารถจัดวางของได้แบบจุใจแล้วก็เยอะมากจริงๆค่ะมาพร้อมซิงค์ล้างจานสองหลุมนะคะแล้วก็เตาแก๊สทางด้านนี้ค่ะสำหรับโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องอเนกประสงค์นะคะกว้างๆอย่างนี้เลยค่ะทุกคนสามารถจัดวางเป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่นได้นะคะจะวางโซฟาทีวีเนี่ยก็เรียกได้ว่าพื้นที่เหลือๆเลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของห้องนอนกันค่ะเรามาเริ่มกันที่ห้องนอนเล็กดีกว่านี่เลยค่ะทุกคนในส่วนของห้องนอนเล็กนะคะพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างค่ะมีหน้าต่างทางด้านนี้นะคะสองบานที่สามารถเปิดไปชมวิวด้านข้างบ้านได้ค่ะและหน้าต่างบานนี้ค่ะสามารถเปิดไปยังโซนห้องครัวได้ด้วยค่ะถัดจากห้องนอนเล็กทางด้านนี้นะคะเราก็จะเจอกับห้องน้ำห้องกลางค่ะสำหรับห้องน้ำนะคะมีสุขภัณฑ์มาให้ครบครันค่ะแล้วก็มีฝักบัวให้ด้วยค่ะและถัดมาทางด้านข้างค่ะเราจะพบกับห้องนอน master bedroom นะคะที่มีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องค่ะห้องนอน master bedroom นะคะพื้นที่กว้างขวางค่ะมีหน้าต่างทางด้านข้างเช่นกันนะคะและก็หน้าต่างบานใหญ่ทางด้านหน้าบ้านค่ะและอย่างที่บอกค่ะว่ามีห้องน้ำในตัวค่ะทางด้านนี้เลยค่ะในส่วนของห้องน้ำนะคะสุขภัณฑ์ครบครันเช่นกันค่ะและมีฝักบัวให้ด้วยค่ะบ้านหลังนี้นะคะด้วยความที่เป็นบ้านแฝดค่ะดังนั้นเนี่ยพื้นที่เหลือๆแน่นอนค่ะในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ทางด้านหน้าบ้านค่ะทุกคนตรงนี้นะคะสามารถจอดรถยนต์ได้หนึ่งคันค่ะแล้วอยู่ข้างบ้านกันค่ะและอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นบ้านแฝดค่ะดังนั้นนะคะพื้นที่ข้างบ้านเหลือๆอย่างนี้เลยและบ้านหลังนี้นะคะเราก็แถมถังน้ำกับปั๊มน้ำมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ ราคาแค่ สองจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ถ้าบอกว่าเป็นบ้านแฝดราคานี้เนี่ยก็ไม่ได้หากันได้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ ก็รีบทักแอดมินมาได้เลยค่ะ และคลิปต่อไปนะคะ แอดมินจะพาไปเปิดบ้านหลังไหนไว้คอยชมกันค่ะ